สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก พบกับยอดฝีมือการทำชีสสัญชาติไทยห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่เชียงใหม่กับร้าน Jartisann อีกหนึ่งร้านที่ถือได้ว่าใครที่เป็นผู้รักในการทานชีสไม่ควรพลาด เนื่องจากชีสที่นี่มีให้เลือกหลากหลาย นอกจากนั้นที่นี่ยังมีทีเด็ดคือการทำชีสขึ้นมาเอง
พี่เอครับ ความรู้สึกผมอยู่ที่ไหนแล้วผมตื่นลงมา
ครับ
ผมรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ที่ชาเล่หรือชาโตเดอสวีเซเลอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้มีทีเด็ดคุณผู้ชมครับ
นี่ร้านอยู่ในหมู่บ้าน
หมู่บ้านชื่อว่า
วังตาล
มีคนทำชีสเป็นคนไทยนะครับสามารถทำชีสได้เก่งเท่าๆกับฝรั่งเลย
มานั่งกันนานหรือยังครับเนี่ย
โอ้นั่งสักพักใหญ่ๆแล้ว
น้องน้องจะเอาขนมปังขนมปังอะไรมายุ่งอะไรจะจะยุ่งกันนี่
ขนมปังนี่
ขอบคุณมาก
น้องน้องมาจากไหน
ก็ทานกับชีสเลยครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไว้ทานด้วยกันกับชีสเพราะขนมปังเราก็ทำเองที่ร้านเหมือนกันแล้วก็
เอาทำเองเหรอฮะ
ทำเองทำเอง
นี่ข้าวสาลีไทยบวกกับไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อันอันนี้เรียกว่าขนมปังอะไรครับ
อ๋อ
เราตั้งชื่อว่า Vulcan Nickel ก็คือมันเป็นขนมปังสไตล์เยอรมันที่เราเอาวัตถุดิบไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทำ
พี่พี่พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ผมชื่อชื่อเล่นชื่อเสครับ
พี่พี่เสผมอยากคุยกับคนทำชีสพี่เสรบกวน
ครับ เดี๋ยวผมไปเรียกได้ครับ
ตามตามให้หน่อยนะ
เออ
ได้ครับ
ครับครับ
เออเออ
พี่เสตามคนทำชีส
น้องน้องเป็นน้องเป็นบริกร
มาแล้วครับ
ไอ้
เอาน้องไม่ใช่บริกร
ตลกอะเนี่ยพี่เสเนี่ยตลกอะเนี่ย
ผมเนี่ยแหละครับทำ
จริงนี่
จริงเนี่ยแหละครับ ผมเนี่ยแหละครับเป็นคนทำ
โอ้ผู้ชม
โอ้โหอยากฆ่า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 ตัวตาย
เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผู้ชมเป็นคนไทย
พี่เสเป็นคนทำ
เป็นคนไทย
จนแล้วพี่เสเป็นเจ้าของที่นี่เลยดิ
แล้วก็ทำชีส พี่เป็นเจ้าของที่นี่
เป็นเจ้าของที่นี่
อ๋อ
เป็นคนไทยแล้วคุณนึกยังไงเนี่ยคุณบ้าระห่ำเหมือนผมได้ยังไงเนี่ยทำชีส
เดี๋ยว
อ่า มันเป็นความบ้าส่วนตัวฮะชอบทำอะไรที่มนุษย์มนาเขาไม่ค่อยชอบทำกัน
พี่เส
พี่ทำเองทุกอย่างเลยคุณผู้ชมเรามาเชียร์คนไทยด้วยกันก่อนว่าโอเคทำชีสอันดับแรกแต่อันดับที่สองรสชาติไม่ทราบเดี๋ยวอย่าหาว่าเชียร์คนไทยอย่างเดียวแล้วรสชาติไม่อร่อยนี่เขาคงแย่เหมือนกันอันนี้พูดตรงๆนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเอามา
ครับ
พี่เสฮะอยากให้ผมชิมอะไรก่อนฮะ
ถ้าเราจะเริ่มทานนี่ก็จะเป็นพวก starter ฮะ ทางร้านเราจะเรียกว่า
เออรู้ละรู้ละ
Tray of Abundance ก็คือถาดแห่งความอุดมสมบูรณ์คืออัดเต็มไปด้วยชีสกับแฮม ก็อันนี้จะมีจะมีชีสนมแพะฮะ
เขาทำรสชาติได้เหมือนเลย
นมแพะเราเราตั้งชื่อว่าโทมัสดิคาปราก็
อืม
เออ
จะเป็นใช้นมของฟาร์มตัวอย่างของพระพันปีหลวงนะครับสมเด็จพระพันปีหลวง อันนี้ก็จะเป็นนม
น้องน้องผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วเขาไม่กล้าสู้
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับเป็นชีสนมแพะเหมือนกันให้ราขาวมันขึ้น
อ่าสองงานในของผมละ
อันนี้แฮมแฮม
แฮม
อ่ามา
Jartisann อันนี้จะเป็นแฮมยังไม่ได้ smoke ครับจะมีตัวที่
ยังไม่ได้ smoke
smoke วันหลังฮะ
ไอ้ smoke แฮมก็มีตัวนี้
อันนี้เราเรียกว่า Saltara Saltara Ferrari ฮะ Saltara มาจากชื่อการเอา salt ก็คือเกลือกับทาราคือน้ำทารา เราเลยตั้งชื่อว่า
อืม
Saltara คือเอาน้ำเกลือมาทาชีส ซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันจะขึ้นเป็นสีส้ม แล้วมันจะมีกลิ่นหอมๆตุๆน้ำปลาน้ำปลานิดนึงอยู่ ซึ่งฝรั่งเศส สวิสเนี่ยจะชอบกิน เยอรมันก็จะชอบกินแบบนี้มาก
นุ่มนะ
ต่อมาก็จะเป็นบรีอ่าอันนี้เราตั้งชื่อว่า
ของโปรด
ฟรีของโปรดคนนี้รสเลย
บรีดูซันปักวานตำบลสันผักหวาน
อ๋อ จริงปะเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมเขามาตั้งชื่อเขาเองเขาไม่ได้เอาเป็นไปเรียนแบบเมืองนอกไง
จริงฮะตอนนี้ตำบลสันผักหวาน อ่าแต่เราเราใช้ว่าซานอ่าแล้วก็ผักหวาน
ซาน
อันนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็น mild blue cheese แต่มันจะผสมกึ่งกึ่ง blue ผสม Taleggio ตัวตัวที่อยู่ในถ้วยเนี่ยอันนี้จะเป็นอ่าริคอตต้าครีมก็คือริคอตต้าก็จะเป็นชีสที่ทำมาจากหางนมอีกที
ตัวนี้ฮะคุณผู้ชม ครับ ชิค
หลังจากเราทำชีสเสร็จแล้วเราจะมีเวย์น้ำเวย์หรือหางนม
อืม
เราจะคั้นเอาริคอตต้าออกมาอีกที แล้วเราก็มาปรุงรสใส่น้ำมันมะกอกนี้ตักทานได้ ครับ
อืมครับ
อ่าตัวถัดไป shaving chèvre chèvre แปลว่านมแพะแล้วก็จะมาฝานกินหรือถาหรือหรือขูดบางๆ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวนั้นจะเป็น smoke ricotta ก็คือ ricotta เนี่ยก็คือตัวตัวที่เราบอกว่าเป็นเละๆนั่นนะฮะ
เฮ้ย
smoke ricotta อันนี้ทำจากนมควาย ก็เอาเอาน้ำเวย์เนี่ยมาเอ่อต้มเอาริคอตต้าแล้วก็ใส่แม่พิมพ์ฮะใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือ ได้ที่ปุ๊บไว้สองสามวันแล้วค่อยไปรมควันสองวัน นะครับ
ควันใช้ไม้อะไรครับ
ที่นี่ใช้ไม้พญาสัตบรรณฮะ
ไม้ตีนเป็ด
อ่าไม้
ต้นตีนเป็ดที่นิยมปลูกหน้าบ้านกันพี่เสครับผมควรจะชิมอันไหนดีฮะผมบอกบุคลิกผม
ครับ
น่า
ก่อน
ครับ
บอกไหม
ว่าผมน่าจะน่าจะเป็นบุคลิกของคนไทยทั่วไปเพื่อเราชอบความความเค็มของชีสความหอมของชีสนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นกับกลิ่นบางชนิดที่เราเราไม่เก่งมาก
ครับ ถูกต้องเอ่อเวลาทานชีสเราเริ่มจากตัวที่รสชาติไม่ค่อยแรงเราเริ่มจากตัวที่เป็นเอ่อรสชาติอ่อนๆก่อนนะ
ครับนี่คุณผู้ชมนี่ ครับ
อย่างอันนี้คือบรีบรีดูซันผักหวานของเราเนี่ยฮะ
ครับ อืมอันนี้ทานง่ายเค็มนุ่ม
ครับ
มีท้ายๆมีเปรี้ยวทิ้งท้ายเล็กๆเป็นเป็นแบบชีสอะฮะ
ถ้าถ้าทานเนี่ยให้โดนขอบมันด้วยฮะ เพราะขอบเนี่ยเราจะเลี้ยงราขาวที่เรียกว่า
โดน
Penicillium candidum
<laughs> ออกจากปากเลย ออกจากปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไว้อีก
Penicillium candidum มันจะเป็นราตระกูลเหมือนเพนิซิลลินที่เอาไปสกัดเพนิซิลลินจะไปอยู่ในตระกูลตระกูลราพวกนั้นนะฮะ
ชื่อเหมือนชื่อเหมือนยาเลย อ่าใช่ครับ อ่า อ๋อ ครับครับ
แต่อันนี้จะเป็นราขาวที่จริงๆมีตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาสกัดออกมาให้เรามาใส่ในชีสได้อีกทีนึง
ครับ อืม
ชิ้นต่อไปเราข้ามไปฝั่งโน้นเลยก็ได้ฮะ
ครับ
Shaving Chef ที่เป็นนมแพะแล้วเราจะ
ลงแพ้อีกแล้วไหวไหม
เลี้ยงเชื้อ
ได้
ไม่ไม่ไม่หนักเลย
ไม่หนักใช่ไหมฮะ
ไม่หนักฮะไม่หนัก
กลิ่นเป็นแพะเลยครับ อืม
เหมือนเหมือนเหมือนมีแพะวิ่งอยู่ในป่าผมฝูงหนึ่ง
ฝูงเลยฮะ
<laughs> ไม่เลว
เปลี่ยน
โอ้
ร้ายอะไร
มันเปลี่ยนไป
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 อ๋อ
ชีสเนี่ยมันดมอย่างหนึ่งกินอีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างนี้เสมอ
อืม
กินแล้วรสมันจะออกมาแรง
นะใช่ครับ
ดมนี่ยังไม่ค่อย
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่าตัวนั้นก็คือ ริคอตต้าลมควัน
ผมว่าพี่พี่อันนี้จะชอบมากกว่า
นะครับ
หอม
อันนี้โอเค
เหมือนทานแฮมโอเคอันนี้อันนี้พี่โอเค
โอ้อันนี้หอม
อ๋อบอกแล้ว
อันนี้มีกลิ่นควันไม้
อันนี้อร่อยพี่ใช้ได้
อันนี้จะออกแนวนุ่มๆแล้วก็ชุ่มมีในความเป็น เป็นครีมมี่หน่อย
ครับ
อืม
อันนั้นอันนั้นไว้ท้ายๆก็ได้ครับ
ครับบลูชีสนี่ต้องระดับอาจารย์ฮะด็อกเตอร์
บลู
ทำไมต้องทายอ่ะ
อ่าลองดูฮะลองดูเอาเปลือกด้วยนะฮะ
ฮะ คุณนิรุตจะสกรีนให้ก่อน
มันจะยังไม่เข้าบลูมากแต่
จะสกรีนให้ก่อน
โอเค
<laughs> สกรีนเพราะแกจะทราบว่าผมว่าทานได้ประมาณไหน
ทานได้ทานได้ สกรีน
อันนี้พอได้
มันยังไม่เข้าบลู
อันนี้พอได้พอได้เลย
อันนี้เขาได้อร่อยเลย
อืมอร่อย
อันนี้อร่อยเลยพี่เส
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้กินบรีอีกตัว
เออ ไม่ไม่เอาหลังไม่เอาเดี๋ยวนี้
เอาเลยนี่เลย
เอาเดี๋ยวนี้เลย
เอาเลยไหม
ผมอยากเลยผมจะมามาพิสูจน์ผมอยากเลยครับผมรอพี่เส
มา
เมนูชื่อชักซุก้า Jartisann เซตเขาเป็นชีสที่แบบลอยอยู่ด้านบนแล้วก็ข้างล่างมีซอสมะเขือเทศปูไว้คล้ายๆกับเจ้าหน้าของพิซซ่าคุณผู้ชมครับ อืมอันนี้อร่อย
อันนี้จะเป็นบรีไซส์ที่เรากำลังจะตกลงว่าเราจะทำไซส์นี้
อันนี้อร่อยอ่ะ
ที่พี่เสตัดครึ่งมาห่อกระดาษกลับไปด้วยเลยครับ
ครับ
คือไม่ทาน
กลับไปคืนครัว
ใส่รถผม
<laughs>
นี่มันใช่เลยอร่อยมากพี่เสอันนี้โอ
อันนี้ทานง่าย
อ่า
เค
อันนี้
โอเค
มาก
ทานง่าย
อันนี้ชัดเจน
นี่แหละ
แหมเราดูดิ <laughs> ผมดูเนื้อก็รู้แล้วเอ๊ะทำไมบรีคุณอันนี้นี่อันนี้อันนี้ก็แกล้งท่านผู้
ไม่อันนี้ก็
ไหนผมชิมหน่อยผมชิมหน่อยนี่
ชมนะ เนี่ย เออชิมดิดูเนื้อดิก็คนละสีแล้ว
เออขอชิมหน่อย
แล้วร้านเปิดกี่โมงกี่โมงฮะพี่เส
ร้านเราเปิดเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นหกโมงครึ่งตอนนี้
เก้าโมงครึ่งปิดหกโมงเย็นโดยประมาณหกโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ
โมง ครึ่งครับหกโมงครึ่งครับ ปิดวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ไม่เปิดวันครอบครัวไม่เปิด
พาลูกไปเที่ยวดอยฮะอยู่แถวนี้
เก้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งที่เชียงใหม่รับรองว่ารสชาติฮะ
เยี่ยมยอด
สุดยอดคุณผู้ชมครับ
ถ้าต้องการจะเป็นชาวตะวันตกมาทานตอนห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง
ช่วงหน้าล้วงสุดเด็ดไก่ผัดพริกไทยดำ